ความอยากตุ
ครับ
ความอยากมันไม่เกิดแล้ว ความอยากกับความไม่อยากนะไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันต้องอารมณ์เบาๆอารมณ์เฉยๆอารมณ์ที่ลืมมันไปแล้วน่ะไอ้ความอยาก
ครับ
ทำไปเรื่อยๆอย่าไปอยากเฮ้ยเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้นนะไม่ใช่ไม่ดิ้นยังไงก็ไม่ดิ้น
ครับ แล้วเหตุที่วัตถุมงคลหรือพระที่เขาสั่นได้ดิ้นได้ขยายได้ร้อนได้เย็นได้เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากพลังงาน เกิดจากกรรมของคนที่มองนึกถึงพระ
ครับ
จิตเราเข้าไปที่พระ พระเป็นสื่อพลังงานนะฮะอย่างพระหลวงปู่เนี่ย เป็นบารมีรวมท่านนะในพระทุกองค์อะองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่เป็นสื่อบารมีท่านนะ เพราะนั้นเวลานึกถึงท่านเนี่ย <laughs> บารมีท่านมาเต็มเราเต็มเต็มเลยนะตุ๊
ครับ
เข้าเต็มเต็มเลยฮะเพราะอะไรล่ะเพราะจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่เนี่ย
อืม
ลองคิดดูนะพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วนะ ไม่ต้องพิจารณาซับซ้อน
ครับ
ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองคิดอะไร คลื่นนั้นก็มาที่เองนะ
อืม
ถ้าเองคิดประจำเนี่ยเองนึกประจำเนี่ยคลื่นนั้นก็ชินกับเอง
ครับ
เองนึกถึงข้าบ่อยๆเนี่ย สายใยเองกับข้ามันก็เป็นสายใยเดียวกัน อะไรจะเกิดขึ้นนะ เองนึกอะไรไม่ออก